สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับความตาย ซึ่งเป็นหัวข้อที่หลายคนสงสัยและมีการถกเถียงกันมานาน ในแต่ละศาสนาต่างมีมุมมองเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายที่แตกต่างกันออกไป บางศาสนาเชื่อในสวรรค์และนรก บางศาสนาเชื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ในขณะที่บางแนวคิดอาจมีมุมมองว่าความตายคือจุดจบของทุกสิ่ง คือตายแล้วสูญ ต้องขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่า เนื้อหานี้นำเสนอเพียงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความเชื่อของแต่ละศาสนาเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาสร้างความแตกแยก หรือตัดสินว่าความเชื่อใดถูกผิดแต่ประการใด จุดประสงค์คือให้ทุกท่านได้เข้าใจถึงความแตกต่างของแต่ละแนวคิดเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ เรามาดูความเชื่อของทางคริสตศาสนากันบ้างครับ ความเชื่อเรื่องความตายของคริสต์คนตายแล้วไปไหน ตามคัมภีร์ไบเบิล ความตายเข้ามาในโลกเนื่องจากบาปของมนุษย์คู่แรก คืออาดัมและเอวา พระเจ้าได้สั่งห้ามพวกเขาไม่ให้กินผลไม้จากต้นไม้แห่งความดีและความชั่ว แต่พวกเขาฝ่าฝืนคำสั่ง ส่งผลให้บาปและความตายนั้นตกทอดมายังมนุษยชาติ พระเจ้าไม่ได้สร้างมนุษย์ให้ต้องตาย แต่ความไม่เชื่อฟังต่างหากที่ทำให้มนุษย์พบกับความตาย ตามคำสอนของศาสนาคริสต์เมื่อมนุษย์ตายร่างกายจะสลายไป และจิตวิญญาณจะกลับไปหาพระเจ้า พระเยซูทรงเปรียบความตายเหมือนกับการนอนหลับ คนตายไม่มีความรู้สึกหรือรับรู้สิ่งใดๆ อย่างไรก็ตามศาสนาคริสต์เชื่อในเรื่องการฟื้นคืนชีพ ซึ่งเป็นความหวังว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะทรงปลุกคนตายให้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งในวันพิพากษา สำหรับคริสเตียน ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการรอคอยการฟื้นคืนชีพ และมีชีวิตใหม่ที่เป็นนิรันดร์ พระเยซูคริสต์ทรงกล่าวไว้ว่า เราเป็นการคืนชีพและชีวิต ใครที่วางใจในเรา ถึงแม้จะตายก็จะมีชีวิตใหม่อีกครั้ง ในยุคสุดท้ายพระเจ้าจะทำให้ความตายไม่มีอีกต่อไป และผู้เชื่อจะได้รับชีวิตที่เป็นนิรันดร์ในอาณาจักรของพระองค์ ทีนี้เรามาดูความเชื่อทางพุทธศาสนากันบ้างครับ ตายแล้วไปไหนในทางพุทธศาสนา ในทางพุทธศาสนาความตายเป็นสัจธรรมที่ทุกคนจะต้องเผชิญ เกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครหนีพ้น และขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำไว้ในตอนมีชีวิต ว่าเมื่อตายไปแล้วจะไปสู่สุคติหรือทุคติ ภพภูมิหลังความตาย สุคติคือภพภูมิที่ดี ประกอบไปด้วยมนุษย์เทวดา พรหม และนิพพาน และทุคติภพภูมิที่ไม่ดี ประกอบไปด้วยเดรัจฉาน เปรต อสุรกาย และนรก กระบวนการตายและเกิดใหม่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สัตว์โลกยังคงเวียนว่ายตายเกิด เพราะยังมีกิเลสและกรรม ซึ่งการเกิดมีสี่ประเภท หนึ่ง เกิดในครรภ์ สอง เกิดในไข่ สาม เกิดจากเถ้าไคล สี่ เกิดแบบโอปปาติกะ เกิดในครรภ์ก็คือมนุษย์และสัตว์บางประเภท เกิดในไข่คือสัตว์ปีก ส่วนเกิดในเถ้าไคลคือสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เช่น จุลินทรีย์หรือแบคทีเรีย เกิดแบบโอปปาติกะ คือการเกิดโดยผุดขึ้นทันที เช่นเทวดา เปรต และสัตว์นรก เมื่อคนตายจิตสุดท้ายหรือจุติจิตจะนำไปสู่การปฏิสนธิจิต ซึ่งเป็นจิตดวงใหม่ในภพภูมิที่เหมาะสมกับกรรมที่เคยสั่งสมเอาไว้ ปัจจัยที่กำหนดว่าตายแล้วจะไปไหน หนึ่ง กรรมที่ทำไว้ คือกรรมดีนำไปสู่สุคติ กรรมชั่วนำไปสู่ทุคติ จิตสุดท้ายก่อนตาย จิตสุดท้ายก่อนตาย ถ้ามีโทสะจะไปเกิดในนรก ถ้าจิตสุดท้ายก่อนตายประกอบไปด้วยโลภะจะไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกาย ถ้าเต็มไปด้วยโมหะจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าผู้ใดมีศีลมีความเมตตา จิตเป็นบุญกุศล จะเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา หรือเคยบำเพ็ญภาวนามาจิตสุดท้ายจะไปสู่พรหมหรือนิพพาน สรุปความตายในทางพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะไปที่ใดหลังความตาย ผ่านการกระทำและจิตที่สั่งสมเอาไว้ตลอดชีวิต การดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรมและการเจริญสติจะนำไปสู่ภพภูมิที่ดี และการปฏิบัติธรรมขั้นสูงก็สามารถนำไปสู่การพ้นทุกข์คือนิพพานในที่สุด ต่อไปจะขอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายครับ ในสมัยพุทธกาลที่เมืองสาวัตถีมีชายหนุ่มคนหนึ่งตัดสินใจออกบวชเป็นพระภิกษุ ท่านมีชื่อว่าพระติสสะเถระ ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดชนบทแห่งหนึ่ง และมีโยมผู้ศรัทธานำผ้าหยาบๆยาวประมาณแปดศอกมาถวายท่าน หลังจากผ่านพรรษาไปสามเดือน พระติสสะก็นำผ้าผืนนั้นไปหาพี่สาวของตน พี่สาวเห็นแล้วก็คิดว่า โอ้ ผ้าผืนนี้ทำไมหยาบจังเลย ไม่เหมาะกับพระน้องชายของเราเลย ว่าแล้วนางจึงแอบนำผ้านั้นไปแปรสภาพใหม่ ตั้งแต่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ โขลก สางดีดกรอและทอขึ้นมาใหม่ เป็นผ้าผืนใหม่ที่มีเนื้อละเอียด แถมยังมีความยาวถึงเก้าศอก วันหนึ่งพระติสสะเตรียมด้ายและเข็มเพื่อตัดเย็บจีวร ท่านจึงนิมนต์พระภิกษุและสามเณรที่มีฝีมือด้านนี้มาช่วย และพาไปยังบ้านของพี่สาว พี่สาวนำผ้าผืนใหม่ที่เธอทอขึ้นมาใหม่ให้พระติสสะ พระติสสะรับแล้วพิจารณาดูจึงพูดขึ้นว่า นี่ไม่ใช่ผ้าของอาตมานี่ ผ้าที่อาตมาได้มาเป็นผ้าที่หยาบและสั้นกว่านี้ พี่สาวจึงอธิบายว่า ท่านผู้เจริญ ผ้าผืนนี้ก็คือผ้าผืนนั่นแหละ ข้าพเจ้าปั่นและทอขึ้นมาใหม่ ขอท่านจงรับเอาไว้เถิด เมื่อได้ฟังคำอธิบายเช่นนั้น พระติสสะจึงยอมรับเอาไว้ พี่สาวของท่านก็คอยจัดหาอาหารเลี้ยงพระภิกษุและสามเณรที่มาช่วยทำจีวรอย่างเต็มที่ จนกระทั่งจีวรเสร็จเรียบร้อย พี่สาวก็จัดเครื่องสักการะถวายเป็นการฉลอง คืนนั้นเอง พระติสสะมองจีวรผืนนั้น มองครั้งแล้วครั้งเล่าก็เกิดความชื่นชมและปิติในใจว่า พรุ่งนี้เราจะได้ห่มจีวรผืนนี้ออกบิณฑบาต จากนั้นท่านก็นำจีวรพับเอาไว้อย่างดี แต่แล้วคืนนั้นเอง ท่านเกิดอาพาธอย่างกระทันหัน อาหารไม่ย่อยอย่างรุนแรงจนถึงแก่มรณภาพ และด้วยความห่วงใยในจีวร ก่อนสิ้นลมหายใจท่านจึงไปเกิดเป็นเลนเกาะอยู่ที่จีวรผืนนั้นนั่นเอง รุ่งเช้าเมื่อพี่สาวทราบข่าวว่าพระน้องชายได้มรณภาพแล้ว เธอร้องไห้เสียใจกลิ้งเกลือกอยู่ต่อหน้าพระภิกษุและสามเณร ฝ่ายภิกษุทั้งหลายก็ดำเนินการจัดการศพของพระติสสะอย่างเรียบร้อย หลังจากเผาศพแล้วพวกท่านก็ปรึกษากันว่าจีวรของพระติสสะนี้ควรตกเป็นของสงฆ์ว่าแล้วจึงนำออกมาเพื่อแบ่งกัน แต่ทันทีที่จีวรถูกคลี่ออกมา เลนตัวหนึ่งก็วิ่งไปยังมุมของผ้าข้างแล้วข้างเล่า แล้วร้องเสียงดังว่าอย่ามายุ่งกับผ้าของเรา พระพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่ในพระคันธกุฎีทรงได้ยินเสียงของเลนนั้นด้วยหูทิพย์จึงตรัสสั่งให้พระอานนท์ไปบอกกับภิกษุทั้งหลายว่าอย่าเพิ่งแบ่งจีวรนี้รอให้ครบเจ็ดวันเสียก่อน พระอานนท์จึงได้แจ้งพระทุกรูปให้ทำตามคำสั่งของพระพุทธองค์ เมื่อครบเจ็ดวันแล้วเลนตัวนั้นก็ตายลง และด้วยบุญกุศลที่พระติสสะเคยทำไว้ ท่านจึงไปเกิดเป็นเทวดาในชั้นดุสิต เมื่อถึงวันที่แปด พระพุทธองค์จึงตรัสว่า บัดนี้พวกท่านทั้งหลายสามารถแบ่งจีวรของพระติสสะได้แล้ว พระภิกษุทั้งหลายยังคงคาใจว่าทำไมต้องรอถึงเจ็ดวัน พระพุทธองค์จึงตรัสว่าพระติสสะตายไปแล้ว แต่ยังห่วงใยในจีวร จึงต้องเกิดเป็นเลนเกาะอยู่ที่จีวร หากพวกท่านแบ่งกันในวันนั้น เลนจะเกิดความโกรธและทำให้ไปเกิดในนรก ฉะนั้นเราจึงให้รอเจ็ดวัน จนเลนตัวนั้นตายและได้ไปเกิดในสวรรค์แล้ว ภิกษุทั้งหลายฟังแล้วรู้สึกอัศจรรย์ใจในพระปรัชญาของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเตือนไว้ว่า ตัณหานั้นร้ายแรงนัก สนิมที่เกิดจากเหล็กยังกัดกินเหล็กเองฉันใด ความยึดติดก็ทำให้สัตว์โลกต้องเวียนว่ายตายเกิดในอบายนี้ฉันนั้น เมื่อเทศนาจบลง ภิกษุจำนวนมากก็บรรลุธรรม คลิปได้จบลงไปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเสนอแนะแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ